สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับเด้อที่ใส่อากาศเป็นไงเนาะ ชุมพรมื้อนี้อากาศหมอก บางมื้อก็บ่มีหมอกแต่ว่ามื้อนี้มีหมอกกินกาแฟแล้วแล้วพี่น้องมันเย็น แนมมาเลยขาวๆเลยมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งกันเลยครับว่าหมอกหลายบ่ เนี่ยพี่น้องสหายสี่ขา หมู่กัน อยู่นำกัน คู่แต่กัน เบิ่งที่พี่น้องขาวเต็มเลยหมดนี่เฮ้ย มืด มืดมนมนหมอง หมอก จะน้อยผมเราไม่ยังเสียไอ้นี่อันนี้หกโมงกว่าเด้อนี่ หกโมงกว่า ยังซ้ำนี่เนาะ เห็นไหมปกติสิเห็นหมดเนาะมื้อนี้บ่เห็น ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอด ชุมพรอากาศดี ที่ใส่อากาศเป็นยังไงเนาะชุมพรคือซ้ำเห็นนี่เลยพี่น้อง บรรยากาศ หมอกเป็นล่างๆล่างๆแต่ว่ามีมีต้นไม้ลายงามเนาะงามไปอีกแบบพอเห็นเป็นล่างๆคือจังในหนัง <laughs> เห็นไหม หมอกแบบจางๆล่างๆ เสียงนกเสียงกาฮ้องยามมื้อเช้า ดินเขาบ่ทันมาเฮ็ดแล้วดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทั้งบนทั้งพม่า ทั้งบนต้องเบิ่งมุมผมยังสิงามเดี๋ยวเบิ่งมุมผม พี่น้องอีกทางหนึ่ง หมอกเต็มเลยมื้อนี้ มืดทั้งบน เนี่ยบ่เห็นพอร้อยเมตรเลยพี่น้องมันร้อยเมตรแล้วเนาะร้อยสองร้อยเมตร แนมเห็นอยู่ ไกลกว่าหันบ่เห็น มันมืด แดดส่องอีกหน่อยผมยังสิงามอันนี้ เพราะไอ้มันถือแดดมันละลาย มันร้อน ก็ละลายออก ต้นกฐินนี่ขึ้นเองนะของผม ของผมหอดคนละหอดทางคนละคนหอดทางคนละโอ้ ผมหมด โครงการใหญ่มีโครงการใหญ่ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกทุเรียนมาเนี่ยเบิ่งบักมี่ครับพี่น้อง เบิ่งต้นบักมี่เด้อ บักมี่ไอ้อันนี้เด้อนี่ บักมี่ไอ้ พระราชทานนี่นี่ ประมาณสักสามสิบปีเลยบักมี่ต้นนี้ เพิ่นตัดเพิ่นออกไอ้อันนี้มันแห้งขึ้นไหมบัดนี้พี่น้องว่าเพิ่น เห็นบ่เพิ่น ขึ้นหลายตัวนี่ ต้นอันนี้ ไอ้โอ้ต้นบักมี่เอาไว้ โอ้ต้นบักมี่เบิด บักมี่ไอ้เนื้อสีชมพูพี่น้องนี่ โอ้เป็นหน่วยเต็มเลย โอ้พี่น้องแล้ววันนั้นมากินเหมี่ยง หน่วยน้อยๆรอแค่แหละ โอ้หลายตัวนี่ปีนี้เพิ่น เห็นไหม หมากมี่ มีสีชมพูเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ดอกทุเรียนนำ เฮ้ยมุมหมู่บ้าน มืดตึบเลย หมู่บ้าน ดอกทุเรียน นี่ดอก มันเป็นดอกทุเรียนเลยนี่ เป็นเป็นหน่วยทุเรียนเลยเนาะ จางขึ้น เริ่มแต่งออกแล้วเนี่ยนี่ นี่ก็ต้องแต่งอีกทีหนึ่งเนี่ยนี่ ให้ไฟเบิ่งเลย ระบบน้ำเพิ่นดี เห็นบ่พี่น้อง มันหล่นออกได้นี่ มันว่ามันสิติดเบิดเนาะเห็นบ่ ไปปลายก็ยังนี่หรอกครับพี่ ถ้าถือฝนนี่บ่ยัง หล่นออก เหลือตัวที่แข็งแรงที่สุดนะ ในสวนเพิ่นร่มรื่น สวนอ่าว โอ้โหไม่แห้งแข็งแรงอยู่เพิ่น ปลาก็บ่สุกอ่ะ สหาย สหายสี่ขา โอ้ตัวนี้เกลี้ยงเลยตัวนี้ โอ้ แต่ทั้งๆหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ทั้งๆเริ่มใหญ่แล้วเริ่มจับดี แต่ทั้งใต้บ่ค่อยจับปานใด ทั้งๆเริ่มใหญ่แล้ว โอ้ดีเนาะ อิจฉา เอาได้ คักแต่ละปี แต่งแน่เลยนี่ เห็นเหมือนเพิ่นจ้างไอ้ลูกน้องมาแต่ง เฮ้ยเย็น มืดตึบเลยพี่น้อง ฮะพี่น้องมุมพี่ มืด กระรอกหลายหลายแล้วกระรอก สี่แล้วพี่น้องชีวิตชาวสวน มันแต่งออกโล่งนะเนาะ ทำพอแต่งบ่โล่งนะนี่ ก็ไม่ยังไรหรอกครับไปกินกาแฟต่อกันนะครับวันนี้ยังมาเช้าครับ